PIGER WORKS คือใคร มีความสำคัญอย่างไรในวงการยีนไทย PIGER WORKS คือแบรนด์ยีนสัญชาติไทยแท้ที่เกิดจากความหลงใหล และความตั้งใจของคนไทยที่เชื่อว่าเราสามารถสร้างงานระดับโลกได้จากความคิดและความตั้งใจของเรา ก่อตั้งในปี 2010 จากความคิดถ้าเราอยากได้กางเกงยีนที่ดีที่สุดในแบบฉบับของเราทำไมเราไม่ทำมันขึ้นมาเองเลยล่ะ ตลอดเวลามากกว่า 15 ปี PIGER WORKS ไม่เคยเน้นการผลิตจำนวนมาก แต่เลือกเดินในเส้นทางของคุณภาพ ความพิถีพิถัน และการเลือกวัสดุอย่างเข้มงวด ตั้งแต่ผืนผ้าไปจนถึง detail เล็กๆ ที่คนทั่วไปอาจไม่เห็น แต่คนรักยีนเข้าใจ PIGER WORKS เป็นหนึ่งในแบรนด์ไทยที่สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการ ทั้งในแง่คุณภาพเนื้อผ้า การตัดเย็บ ออกแบบตามหลักวิศวกรรม และการปลูกฝังวัฒนธรรมการปั้นเฟดในระดับประเทศ ชื่อของ PIGER WORKS ปรากฏในเวทีประกวดเฟดทั้งในเมืองไทยและระดับโลก มีคนใส่ยีนไทยไปแข่งขันกับญี่ปุ่น อเมริกา ยุโรป นี่ไม่ใช่แค่แบรนด์ยีนส์ นี่คือการเดินทาง นี่คือวัฒนธรรม นี่คือความภูมิใจของคนไทย
PIGER WORKS, Pride of Thailand.